วันนี้เรามาดูชั้นชุดนี้นะครับ ชั้นชุดนี้เป็นแบบขั้นบันได 4 ขั้นนะครับ ตัวชั้นเราเป็นไม้สนนอกนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ โดนน้ำได้ปกติเลยนะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับ ผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้อีก2รอบนะครับ ตัวโหลเราจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะ กระจกจะหนา 3 มิลนะครับ ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละ 14 ใบนะครับ วางโหลได้ทั้งหมด 56 ใบนะครับ ทั้งหมด 4 ชั้นเลยนะ ครบชุดพร้อมโหลตามภาพเลยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมก็จะเรียงใกล้เสร็จแล้วนะครับ ขนาดความกว้างของโหลนะครับ กว้าง 3 นิ้ว ยาว 3 นิ้ว สูง 6 นิ้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ สวยไหมล่ะครับทุกคน เรียบร้อยครับ เยี่ยมเลย